สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านครับกลับเข้าสู่ Amazing Muay Thai Experience ลพบุรีครับยังอยู่กับผมนะฮะสมจิตจงจอหอเหมือนเดิม
ใช่แล้วค่ะ และดิฉันชาชาพักวรณิตนะคะ จบไปเมื่อสักครู่ค่ะสำหรับศึกมหัศจรรย์มวยไทยเจ็ดคู่
อืม โอ้
ดุเดือดและสนุกสนานทุกคู่เลย
ต้องบอกว่ามีน็อกมีนับแล้วก็ดูเดือดด้วยในวันนี้นะครับ
ใช่แล้วนะคะ และหลังจากที่จบมวยของเราค่ะ เราก็จะมีการมอบรางวัลนะคะ
แน่นอนครับรางวัลของเราวันนี้เพิ่มมาอีกหนึ่งรางวัลครับก็คือรางวัลนักมวยดีเด่นนั่นเองนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วนะคะ ซึ่งช่วงนี้เดี๋ยวเราจะขออนุญาตนำทุกท่านเข้าสู่ช่วงของการมอบรางวัลค่ะ วันนี้เรามีรางวัลพิเศษค่ะ เราจะเริ่มต้นกันด้วยนักเรียนมวยดีเด่นนะคะ
ทำไมถึงเป็นนักเรียนมวยดีเด่นเพราะว่าเขาคนนี้ครับเดินทางไปสี่จังหวัดไปเรียนตามมวยสี่สายแต่ละสายก็คือมวยโบราณของเราสี่สายนั่นเองครับ
ใช่แล้วนะคะ เดินทางไปกับเราถึง สี่ จังหวัดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าท่านนี้จะคือใครนะคะ ณ โอกาสนี้ค่ะดิฉันขอเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าการด้านบริหารการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ท่านรุจิรัตน์ฉัตรเฉลิมกิจให้เกียรติขึ้นมอบรางวัลขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยค่ะ
ผมกราบเรียนเชิญท่านนะครับ
ซึ่งรางวัลนี้นะคะเราจะมอบเป็นเก้าอี้สนามนะคะ Limited Edition จากงาน Amazing Muay Thai Experience ค่ะ
และรางวัลพิเศษครับนักมวยดีเด่นเรียนทั้งหมดสี่จังหวัดสี่ภาคด้วยกันเขาคนนั้นคือ นักเรียนมวยเด่นคือจ่าสิบเอกพิทยาอารามพงศ์ครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
โอ้โหครับ นี่ครับ
ไปกับเราทุกที่เลยนะคะ เดี๋ยวเรียนเชิญตรงกลางเลย นี่เชิญรางวัลเลยค่ะ
สี่จังหวัดสี่ภาคครับทั่วประเทศไทย
ค่ะ
จ่าสิบเอกพิทยาอารามพงศ์ไปทุกจังหวัดครับ
ไปเรียนทุกสายเลยนะคะ
ครับ
นี่ไม่ว่าจะเป็นทางโคราชก็ไปกับเรา อุตรดิตถ์ก็ไป มวยชัยยาก็ไปกับเราด้วยนะคะ
ครับ
แล้วก็มาเรียนที่ลพบุรีด้วยค่ะ
ครับตัวนี้ขออนุญาตนะฮะขออนุญาตขออนุญาตจับจับอันหนึ่งครับถือไว้แล้วตั้งการ์ดขึ้นมา การ์ดหนึ่งครับอ่าเชิญครับใกล้ๆครับ
นี่
อ่านะเดี๋ยวเชิญท่านตั้งการ์ดด้วย
เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายภาพเลยนะคะ
เอาละฮะตั้งการ์ดขึ้นมาครับ
ต้องบอกว่าเป็นอีก หนึ่งท่านนะคะที่ไปกับเราทุกสนามทุกจังหวัดเลย
โอ้โห อันนี้ผมขออนุญาต
โอ้โห
โอ้โหอย่างนี้เท่ๆครับโอ้ยการ์ดแบบลพบุรีด้วย
นี่ เป๊ะเลยค่ะสุดยอดค่ะ
อ่ะสื่อมวลชนครับ เชิญสื่อมวลชนถ่ายภาพครับ
แสดงความยินดีด้วยนะคะ และช่วงนี้ค่ะขอกราบขอบพระคุณท่านรุจิรัตน์ขอเสียงปรบมือให้กับท่านด้วยนะคะ
ขอบคุณท่านด้วยนะครับ
เดี๋ยวขออนุญาตพูดคุยหน่อยดีกว่าค่ะวันนี้
นี่ ครับ
โอ้โห
เขาคือจ่าพิทยะ
ค่ะ
อารามพงศ์
ค่ะ
ต้องถามว่าทำไมเลยถึงชอบมวยครับ
ก็มีความเชื่อมั่นและศรัทธาในมวยไทยโบราณทั้งสี่ภาคครับ
ครับ
แล้วก็อยากจะนำทักษะของมวยโบราณทั้งสี่ภาคไปต่อยอดในกิจกรรมแบบคือที่หน่วยงานนะครับเขาจะมีแบบเหมือนแข่งขันอรรถยุทธประจำปีอะครับอยากอยากจะไป
ครับ อ่าฮะ
อืม
ต่อยอดไปประยุกต์ครับ
ครับ
ค่ะ
โอ้แสดงว่าได้ความรู้ทั้งหมดทั้งมวลก็จะนำไปต่อยอดตรงนั้นไป
ใช่ครับ
ค่ะแล้วคือเดินทางไปกับเราถึงสี่จังหวัดเลย
อ๋อ นั่นน่ะสิ
ไปยังไงเดินทางยังไงคะ
ใช่ครับ
เออ
ก็ทั้งสี่ภาคนะครับผมไปโดยรถไฟการรถไฟแห่งประเทศไทยครับ
โอ
โอ้ยสุดยอด
้ โห ไปสุราษฎร์นั่งจากไหนไป
นั่งจาก สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ครับ
อ่าไปอุตรดิตถ์ไปยังไง
อ๋อ
ไปอุตรดิตถ์ผมนั่งจากสถานีรถไฟดอนเมืองครับ
ว้าว
นี่ไปโคราชล่ะไปยังไง
สถานีดอนเมืองลงโคราชครับ
อ่า
นี่
แล้วมาที่นี่ล่ะมายังไง
ลพบุรีมาไงคะ
ส สถานีดอนเมืองแล้วก็ลงลพบุรีครับ
โอ้โหสุดยอดโอ้โห
สุดยอดปรบมือหน่อยครับ
นี่เลยค่ะถึงความมุ่งมั่นนะคะและใจรักจริงๆค่ะ
หัวใจ หัวใจรักในคนไทยรักในมวยไทย
ค่ะทราบได้ยังไงอะคะว่าเรามีจัดงานอย่างเงี้ยค่ะ
รัก อืม ใช่
มีข่าวประชาสัมพันธ์จากแฟนเพจ Facebook Amazing มวยไทยครับขึ้นในฟีด Facebook
อืม
อ๋อชื่องานของเราเลย
ผมก็ ลงทะเบียนใช่ครับ
ครับ
Amazing Muay Thai Experience เราก็เลยทราบว่าเขาจัดที่จังหวัดไหนบ้างเราก็ชื่นชอบอยู่แล้วรักกีฬามวยเราก็ตามไปเรียนเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้โห
โอ้ทั้งสี่สาย
สุดยอด
ทั้งสี่สายเลยให้อะไรกับเราบ้างความรู้เกี่ยวกับเรื่องมวยไทยโบราณของเราเนี่ย
ค่ะ
ก็ทั้งสี่สายให้ ให้แบบว่าให้ทักษะเรื่องจุดเด่นของแต่ละสายครับ
ค่ะ
คือ
อืม
สามารถนำไปใช้ประยุกต์ในชีวิตประจำวันได้หมดเลยครับ
อ่ะถ้าหากความรู้จริงๆเมื่อกี้ที่ตั้งการ์ดเนี่ยเป็นท่าอะไรเมื่อกี้อ่ะขออนุญาตหน่อยที่คุณตั้งการ์ดเมื่อกี้ การหงายนี่คืออะไรครับ
เป็นเป็นท่าประการเปิดโลกครับ
นี
นี่
ของแท้ของแท้
่ นี่เลย
แล้วรู้ไหมมวยโคราชตั้งการ์ดยังไง
ก็ก็ตั้งตั้งแบบกาดสูงครับ
เหรอการ์ดยังไงไกด์ดูหน่อยสิ มวยโคราชใช่เลย
โอ้โห
เอ
สุดยอดสุดยอด
อ ผมไปลองความรู้แล้วล่ะ
สมแล้วที่ได้นักเรียนมวยดีเด่นนะคะขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะขอบคุณค่ะ
สมแล้ว ขอบคุณครับขอบคุณจ่าสิบเอกพิทยาอารามพงศ์ด้วยนะครับ
ยินดีด้วยนะคะได้รับเก้าอี้สนาม Limited Edition จากงานของเราค่ะ
เอาละตอนนี้เข้าสู่ รางวัลนะครับรางวัลที่สองครับนั่นก็คือไหว้ครูมวยสวยงามนั่นเองครับ
ใช่แล้วค่ะสำหรับรางวัลนี้นะคะขออนุญาตเรียนเชิญค่ะท่านผู้อำนวยการสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะสำนักงานลพบุรีค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านอารีเริกสภาพค่ะเรียนเชิญค่ะ
ขอเรียนเชิญท่านครับ และนักมวยนะครับที่ไหว้ครูสวยงามได้แก่ เพชรบ้านไม้โรงเรียนกีฬาโคราช นี่แหละครับศาสตร์และศิลป์ในการไหว้ครู ผ่านคณะกรรมการ ในการแข่งขันครับนี่ครับคนนี้ครับโอ้โหรูปร่าง
แสดงความยินดีด้วยนะคะ
ยอดเยี่ยมครับ
ขออนุญาตตั้งการ์ดสักหนึ่งภาพได้ไหมคะ
แน่นอนครับท่านี้ต้องเท่ๆครับ
เย้
โอ้ยผมไม่ต้องจัดเลยครับเท่มากเลยครับท่านี้
ค่ะ
โอ้โห
ยอดเยี่ยมค่ะ มาถึงงานมวยทั้งทีนะคะ
อือหือ
นี่เรียบร้อยค่ะกราบขอบพระคุณท่านด้วยนะคะ
นี่ฮะ
ขออนุญาตอยู่ต่อรอสักครู่นะคะ ถัดไปค่ะ
และรางวัลต่อไปครับรางวัลน็อกเอาท์คู่ต่อสู้ครับ
ได้แก่ ณโอกาสนี้ค่ะดิฉันขอเรียนเชิญท่านรองผู้อำนวยการฝ่ายกิจกรรมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ท่านวีรพงษ์คงสวัสดิ์ให้เกียรติขึ้นมอบรางวัลขอเสียงปรบมือต้อนรับค่ะ
และนักมวยที่น็อกเอาท์คู่ต่อสู้ ได้แก่ เพชรลำพูสิทธนายโน
เย้ โอ้โห
น็อกเอาท์คู่ต่อสู้เด็ดขาดที่สุดครับ
อ๋อ อันนี้เป็น เป็นผู้แทนนะคะ ขึ้นมารับมอบรางวัลนะคะ
ครับ ช็อตแรกครับและช็อตที่สองครับขออนุญาตตั้งการ์ดครับ
ตั้งการ์ดเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม
อ่า
เย้ ขออนุญาตท่านวีรพงษ์ตั้งการ์ดให้หนูหน่อยได้ไหมคะ เย้ โอ้โห
นี่ครับ ซุปเปอร์ไฟ
เท่มากๆค่ะ เรียบร้อยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณคร
เดี๋ยวเรียันเชิญรอด้านข้างสักครู่นะคะ
บ และแน่นอนครับ รางวัลสุดท้ายคือรางวัลคู่มวยดุเดือดครับ
ณโอกาสนี้ค่ะดิฉันขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการกองส่งเสริมกิจกรรมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ท่านณัฐพัฒน์สุขิตานนท์ให้เกียรติขึ้นมอบรางวัลขอเสียงปรบมือ
เรียนเชิญท่านด้วยครับ และคู่มวยดุเดือดประจำค่ำคืนนี้ได้แก่ น้องใหม่ บีบอยบ็อกซิ่งยิมกับเพชรบ้านไม้โรงเรียนกีฬาโคราช
เย้
โอ้โหรับสองรางวัลครับสำหรับ เพชรบ้านไม้โรงเรียนกีฬาโคราช ซึ่งชกเป็นคู่เอกด้วยนะ
โอ้ ควบสองรางวัลเลยนะคะ
ใช่ครับ
นี่ อ่าและขออนุญาตอีกหนึ่งท่านค่ะ ด้านนี้รอสักครู่นะค เชิญอีกหนึ่งท่านค่ะ
และเช่นเคยครับทั้งสองท่านครับ ถ่ายภาพ
ลำดับถัดไปขออนุญาตภาพสามท่านนะคะ อ่าสามท่านค่ะ ตั้งการ์ดเลยค่ะ
และ แน่นอนครับ
เย้ โอ้โหยผอเท่มากค่ะ
โอ้โห นี่ฮะ ไม่ต้องทำอะไรครับ ตั้งการขึ้นมาก็รู้แล้วว่า อีเวนเดอร์โฮลิฟิลด์ นี่ครับ ซ้ายน็อกขวานับ
นี
ขวาตายซ้ายสลบ
่ โอ้โห ถัดไปเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายภาพร่วมกันเป็นที่ระลึกนะคะขออนุญาตเรียนเชิญท่านรุจิรัตน์ฉัตรเฉลิมกิจให้เกียรติขึ้นนะคะ
เรียนเชิญทุกท่าน
ถ่ายภาพร่วมกันด้านบนเวทีค่ะ เรียนเชิญค่ะ
ขอกราบเรียนเชิญท่านครับ
เดี๋ยวเรียนเชิญทีมท่านผู้บริหารอยู่ตรงกลางก่อนได้เลยนะคะ และเรียนเชิญผู้ที่ได้รับรางวัลค่ะ ประกบด้านข้างซ้ายขวาเลยค่ะ
ขยับซ้ายแท็กซ้ายสองเก้าครับ ขอบพระคุณครับ เอาละครับขออนุญาตท่าแรกครับสื่อมวลชนครับถ่ายภาพสวยหล่อเหมือนเดิมนะฮะ
อ่า
เอาละครับภาพนี้ยิ้มที่สวยครับเป็นภาพ
หวานสวยงามนะคะ
แห่งความประทับใจของนักกีฬาทั้งหมดครับ และภาพต่อมาครับขออนุญาตทุกท่านตั้งการขึ้นมาครับ
หนึ่งสองสาม เย
Amazing Muay Thai Experience นะฮะ
้ โอ้โห
ผมต้องขออนุญาตจัดเล็กน้อยครับเพื่อความเท่ครับท่านครับขออนุญาตนะฮะ
ค่ะ ค่ะ นี่
ขออนุญาตครับ
โอ้โห
สุดยอดครับ
ค่ะ
เชิญครับ
นี่ค่ะ ยอดเยี่ยมนะคะ เท่มากๆเลยนะคะ และนี่คือกิจกรรม Amazing Muay Thai Experience ขอเสียงปรบมือค่ะ วู้
สุดยอดนะครับครับวันนี้ขอ
กราบขอบพระคุณทุกท่านค่ะ กราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะเรียนเชิญ
กราบขอบพระคุณนะครับแล้วก็แสดงความยินดีกับนักกีฬาที่ได้รับรางวัลด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
เอาละฮะก็จบไปครับสำหรับมวยเจ็ดคู่เดือดวันนี้รางวัลสี่รางวัล
ใช่แล้วค่ะ
ชื่นชมหัวใจ
ค่ะ
จ่าสิบเอกคนเมื่อกี้เลย
สุดยอดจริงๆนะคะไปกับเราทุกจังหวัดเลย
นั่งรถ นั่งรถไฟไป
อ้อ
ก็ต้องบอกว่านอกจากทราบจากแฟนเพจเนี่ยทำให้เขาได้ไปศึกษาแล้วไปเรียนนะฮะ
ใช่แล้วนะคะสำหรับวันนี้ค่ะศึกมหัศจรรย์มวยไทยจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ แต่ว่าวันพรุ่งนี้ค่ะ
ครับ
เรายังมีทุกท่านได้ติดตาม เจ็ด คู่สนุกสนานและดุเดือดไม่แพ้วันนี้เลย
ครับและค่ำคืนนี้อย่าลืมนะครับปิดท้ายด้วยคอนเสิร์ตครับเอิร์ธภัทรวีด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ สามทุ่มตรงพบกันแน่นอนนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวช่วงนี้ขออนุญาตลาไลฟ์แต่เพียงเท่านี้นะคะยังไงเดี๋ยวเราเจอกันวันพรุ่งนี้สำหรับการถ่ายทอดสดศึกมหัศจรรย์มวยไทยค่ะ
อ่ะ ลาก่อนนะจ๊ะ นี่แฟนเพจเราดูอยู่เยอะมากนะเอาล่ะตอนนี้อยู่กับเราสองคน
ค่ะ
ก่อนจะถึงคอนเสิร์ตเราจะมีโชว์ดีๆให้ชมครับ
ใช่แล้วค่ะ และตอนนี้นะคะ โชว์ของเราก็พร้อมแล้วด้วยนะคะ ที่จะนำพาทุกท่านไปพบกับความตื่นเต้นและสนุกสนานนะคะ ช่วงนี้ปรบมือดังๆต้อนรับนาฏยศิลปะนวอาวุธโชว์
โชว์มา